สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป วันนี้ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดึกครับเกือบหกทุ่มเลย คลิปนี้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวนาก่อนนอนนะครับ ในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจครับ ใครนอนแล้วก็ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้มาดู นะครับใครยังไม่นอนก็มาเป็นเพื่อนกันมาคอมเมนต์กันแล้วก็ ฟังเพลงท้ายคลิปนะครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนากับ นาข้าวอินทรีย์นะครับ ที่รอเงินมาหลายปีแล้ว ทำนาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ทีสองครับไร่ละ สามพัน ทีสามทำนาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีสามไร่ละ สี่พัน ได้แล้วครับตอนนี้มีการโอนเงินแล้วนะครับ ก็มีหลายคนบ่นเหมือนกันว่ายังไม่ได้ยังไม่เข้าก็รอดูไปก่อนนะครับว่า จะเข้าทีหลังไหมนะครับ ก็แสดงความยินดีกับผู้ได้แล้วนะครับส่วนผู้ทำนา ทีสามในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่อันนั้นต้องรอกรมการข้าวจะดำเนินการเบิกงบประมาณมาจ่ายในโอกาสต่อไปครับ ก็แสดงความยินดีกับผู้ได้แล้วผู้ทำนาอินทรีย์ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ทีสอง ทีสามครับ ก่อนนอนสิบสองตุลาพูดคุยกับพี่น้องชาวนาครับประเด็นโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับ ตามที่มีปรากฏทางสื่อพาด ปกคลิปทาง YouTube เนี่ยแหละว่าสิบสี่ตุลาได้บ้างงวดแรกก็ดีนะครับหรือว่าสิบห้าตุลาจ่ายอะไรทำนองนี้ อันนั้นไม่สามารถที่จะจ่ายได้นะครับเพราะว่าโครงการประกันรายได้ข้าวเนี่ยยังไม่ได้เข้าที่ประชุมครม.ครม.ยังไม่ได้อนุมัติโครงการนะครับยังไม่ได้อนุมัติงบประมาณ เขาก็จะต้องมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อน เมื่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วบอร์ดธกสมีการประชุมกันก่อน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงไปดำเนินงานประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ก็จะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงเพื่อจ่ายย้อนหลังให้กับงวดสิบสี่ตุลาเป็นต้นไปจะเกิดขึ้นในอนาคตพวกนั้นหลังครม.ประชุมอนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าวก่อนนะครับ ที่นี้พูดมาพูดอันต่อไปทีนี้ไร่ละพัน ครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่สองหมื่นนี่ กับไร่ละเจ็ดร้อย จริงๆไร่ละเจ็ดร้อยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาจะให้ไร่ละเจ็ดร้อย หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบแต่ฟังอธิบายให้ทราบนะครับ มันมีที่มาที่ไปอยู่ไร่ละเจ็ดร้อยนี่นะครับ ว่า ไร่ละพันกับไร่ละเจ็ดร้อยนี่ บางคนก็ยังไม่เข้าใจพี่น้องชาวนาถามว่า เป็นยังไงมันเป็นยังไงเจ็ดร้อยยังไม่เคยได้ยิน ไร่ละพันเป็นยังไงจะได้ไหมหรือบางคนก็มีการถามมาว่าเออตกลงจะได้ทั้งไร่ละพันไร่ละเจ็ดร้อยใช่หรือไม่นะครับ ก็ฟังไปเดี๋ยวพอจะนึกออกนะครับถ้าฟังไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการประมวลหาความรู้มาซอกแซกหาอ่านมาจาก แหล่งต่างๆที่เชื่อถือได้และกลั่นกรองก่อนมาพูดกับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ เอาเรื่องไร่ละเจ็ดร้อยนะครับความจริงนี่ ไร่ละเจ็ดร้อยนี่ความจริงนี่ มันไม่ได้หมายความว่าเดิมนะครับโดยเจตนาของกรมการข้าวเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาโอนให้กับพี่น้องชาวนาไร่ละเจ็ดร้อย ครัวเรือนแล้วไม่เกินห้าไร่ สามพันห้าร้อย นะครับ แต่ตัวนี้เป็นการตั้งงบประมาณตั้งงบประมาณเพื่อของบ โดยการตั้งงบประมาณเพื่อของบเนี่ยเขาเอาไปไว้ใน ในการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมการข้าวเนี่ยก็ขอตั้งงบไปว่าจะเป็นการลดต้นทุนช่วยชาวนา โดยงบนี้ กรมการข้าวลองคิดแบบนี้ครับวิธีคิดของกรมการข้าวเขาคิดแบบนี้คิดว่าถ้า ถ้าตั้งงบไว้ต่อครอบครัวเนี่ยห้าไร่ ไร่ละเจ็ดร้อยก็เป็น สามพันห้าร้อย ต่อครอบครัวที่ทำนาแต่ว่า สามพันห้าร้อย นี่ไม่ได้เอามาให้ชาวนา แต่ สามพันห้าร้อย นี่ เอาไปคูณกับจำนวนครัวเรือนที่ลงทะเบียนปลูกข้าวในอดีตที่ผ่านมานี่ประมาณปีที่แล้วประมาณ สี่จุดหก ล้านครัวเรือนนี่ ถ้าครัวเรือนละ สามพันห้าร้อย ก็จะเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้าน พอเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านเนี่ยกรมการข้าวบอกว่าถ้าพรบงบประมาณรายจ่ายได้ออกกฎหมายและ ผ่านกฎหมายไปตามขั้นตอนนะครับ กรมการข้าวก็จะได้รับการจัดสรรงบประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้าน ตาม ตามพรบงบประมาณรายจ่ายประกาศใช้นะครับ เขาก็จะได้งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านกรมการข้าวนี่พอได้งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านนี่ ก็จะโอนลงศูนย์ข้าวชุมชน พอโอนลงศูนย์ข้าวชุมชนก็กลุ่มชาวนาที่จะได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มชาวนาที่เป็นสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชน ก็ศูนย์ข้าวชุมชนก็จะดำเนินการจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรซ่อมเครื่องจักรกลการเกษตรมาเพื่อให้ เกษตรกรชาวนาที่รวมกลุ่มกันอยู่ในศูนย์ข้าวชุมชนนั้นได้ประโยชน์ได้ลดต้นทุนจากการมีเครื่องจักรกลที่ทันสมัยคือลดต้นทุนโดยการใช้เครื่องจักรกลอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของ กรมการข้าว โดยของงบประมาณไว้ในงบประมาณรายจ่ายมีการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายนะครับ แต่ว่า เดิมไม่ได้คิดว่าจะจะโอนนะครับ ต่อมาการออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายได้จบสิ้นลงแล้วและประกาศใช้แล้วครับพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยประกาศใช้แล้ว มีผลบังคับใช้หนึ่งตุลาคมหกห้าเป็นต้นไปนะ ผล กรมการข้าวก็ได้รับการจัดสรรงบนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านนะครับและรวมกับค่าอื่นๆงบอื่นๆอีกของกรมการข้าวมี หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้านแต่เฉพาะส่วนที่จะใช้โอนนี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้าน ทีนี้สำนักงบประมาณก็ได้มีหนังสือแจ้งมายัง อธิบดีกรมการข้าวแจ้งอนุมัติแผนการ เบิกจ่ายงบประมาณอนุมัติแผนการใช้งบประมาณและได้แจ้งมาในหนังสือ ถึงอธิบดีกรมการข้าวบอกว่างบนี้ให้ โอนเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนาโดยตรงโดยไม่ให้โอนผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ให้โอนเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร ก็เป็นอันว่างบนี้ กรมการข้าวได้รับการจัดสรรงบประมาณตามพรบงบประมาณรายจ่าย แต่ให้โอนเข้าบัญชีชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าชาวนาจะมีงบลดต้นทุนอย่างน้อยหนึ่งอย่างแล้วก็คือ ไร่ละเจ็ดร้อยครัวเรือนละไม่เกินห้าไร่ สามพันห้าร้อย แต่วิธีการโอน จะโอนเจ็ดร้อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ อาจจะไป เขาก็ต้องไปทำ หลักเกณฑ์วิธีการจ่ายต่างๆให้เป็นเป็นไปตามระเบียบราชการเพราะเรื่องการจ่ายไร่ละเจ็ดร้อยครัวเรือนละไม่เกินห้าไร่ สามพันห้าร้อย นี่ยังไม่เคยเกิดยังไม่เคยมีมาก่อนเพิ่งมีเป็นครั้งแรกและเป็นงบประมาณปกติ งบประมาณปกติหมายถึงได้รับการจัดสรรตามพรบงบประมาณรายจ่ายไม่ต้องไปขอจากคณะรัฐมนตรีอีกเป็นงบที่มีอยู่แล้วได้รับจัดสรรอยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกว่าไร่ละเจ็ดร้อยห้าไร่ สามพันห้าร้อย นะเขาเรียกว่าการตั้งงบประมาณครัวเรือนละ สามพันห้าร้อย แต่เวลาจะจ่ายจะจ่ายไร่ละเจ็ดร้อยหรือเปล่าจะจ่ายห้าไร่หรือเปล่าหรือจะมีวิธีการจ่ายยังไงนั่น ยังรอกรมการข้าวต้องเคลียร์กันกับ หลักเกณฑ์วิธีการจ่ายก่อน พอเขามีหลักเกณฑ์วิธีการจ่าย มีเงื่อนไขการจ่ายต่างๆเสร็จสรรพทำระเบียบการจ่ายอีกอีกอีกอยู่นะเสร็จแล้วเขาก็จึงจะมีการเบิกจ่ายงบประมาณแล้วมาโอนให้กับชาวนาต่อไป หรือเขาจะทำยังไงก็ต้องฟังกรมการข้าวต่อไปว่าจะมีการออกข่าวมาในอนาคตว่ายังไงส่วนชาวนาถามว่าไร่ละเจ็ดร้อยจะโอนวันไหน ก็คงไม่ต้องถามเพราะว่าไม่มีใครตอบได้นะครับต้องกรมการข้าวเขามีการแถลงข่าวหรือเขาดำเนินการด้านงบประมาณต่างๆเป็นอย่างไรเขาจะ โอนชาวนาจะทำยังไงกับงบนี้เขาก็คงจะมีการออกข่าวทางเพจกรมการข้าวต่อไปแล้วเราก็จะนำเรื่องราวข่าวสารที่มีความคืบหน้าด้านนี้มาเล่าให้พี่น้องชาวนาฟังเป็นระยะระยะซึ่งจริงๆแล้วก็คืองบมี งบมีเพราะกรมการข้าวได้รับการจัดสรรงบตามพรบงบประมาณรายจ่ายแล้วเหลือแต่ขั้นตอนการเบิกการจ่ายและนำมาโอนให้กับพี่น้องชาวนาหรือเขาจะทำยังไงก็ตามระเบียบขั้นตอนของกรมการข้าวต่อไปนะครับซึ่ง ทางเราก็ไม่สามารถตอบพี่น้องได้ว่าจะได้ช้าได้ไวหรือจะได้วันไหนแต่รู้ว่ามีแล้ว ส่วนการมีการได้นั้น จะได้เมื่อไหร่ตอนไหนก็ต้องรอฟังข่าวตาม เป็นระยะระยะจากกรมการข้าวหน่วยงานราชการเจ้าของโครงการเจ้าของงบประมาณนี้ต่อไปนะครับ อันนี้เราฟังนะครับในความคืบหน้าต่อไป ซึ่งการใช้จ่ายงบประมาณเขาสามารถใช้จ่าย ได้ตั้งแต่ตุลาคมหกห้าเป็นต้นไปไปจนถึงกันยายนหกหกใช้ตอนไหนก็ได้ แต่เวลาการใช้เนี่ยเขาก็ต้องเร่งรัดในการใช้งบประมาณ นะครับ เพราะว่างบประมาณเมื่อถูก จัดสรรแล้วก็ต้องมีการเบิกการจ่ายแล้วก็ มีการเร่งรัดกันอยู่ในการใช้จ่ายงบนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อไปเพราะนั้นในการถามวันจ่ายก็ยังไม่ทราบต้องฟังข่าวเป็นระยะระยะต่อไปอันนี้มีแน่นอนนะครับ งบ จะเรียกว่างบไร่ละเจ็ดร้อยก็ไม่ได้เรียกว่างบ งบลดต้นทุนของกรมการข้าวก็แล้วกันนะ แต่ที่ไร่ละเจ็ดร้อยมันมาจาก เขาตั้งไว้ครัวเรือนแล้วไม่เกินห้าไร่ สามพันห้าร้อย เนี่ยส่วนเขาจะโอนไร่ละเจ็ดร้อยหรือเปล่า หรือเขาจะโอนน้อยกว่านั้นแต่ให้หลายไร่ขึ้นก็ว่ากันไปตามเกณฑ์นะครับซึ่งกรมการข้าวจะได้ทำข่าว ทำ เรื่องราวข่าวสารแจ้งชี้แจงประชาชนให้เข้าใจอย่างชัดเจนต่อไป นะครับอันนี้ขั้นที่หนึ่ง อันที่สองไร่ละพันครัวเรือนแล้วไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่นบาทอันนี้มันเป็นคนละงบนะครับ งบไร่ละเจ็ดร้อยนี่เป็นงบปกติที่ตั้งไว้ในพรบงบประมาณรายจ่าย ตั้งเป็นรายจ่ายประจำปีของรัฐบาลไว้แล้วนะครับ โดยกรมการข้าวเจ้าของงบเจ้าของโครงการส่วนไอ้ไร่ละพันครัวเรือนแล้วไม่เกินยี่สิบไร่สองหมื่นบาทนี่ ไม่ได้ตั้งงบประมาณเอาไว้แต่จะมีการของงบประมาณงบกลาง การของงบประมาณงบกลางนั้นจะต้องเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อนจึงจะได้ แต่ถ้าไม่ได้ถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเลยก็จะไม่ได้เลย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ เรื่องนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้พูดเปรยๆไว้แล้วว่า เรื่องไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกินยี่สิบไร่นี้ก็จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เช่นเดียวกันกับโครงการประกันรายได้ข้าว โครงการประกันรายได้ข้าวนี่เป็นนโยบายของรัฐบาล นะครับผ่านการประชุมนบขมาแล้วเห็นชอบแล้ว ก็อยู่ระหว่างดำเนินการเสนอเข้าที่ประชุมครม.อันนั้นเขาเรียกว่าเงินส่วนต่างอันนั้นเป็นโครงการของเป็นนโยบายของรัฐบาลยังไงก็ต้องผลักดันเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นคนละอย่างกับไร่ละพันไร่ละพันก็เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะ ประธานคณะอนุกรรมการนบขก็พูดแล้วว่า ในคราวประชุมคณะอนุกรรมการนบขเนี่ยก็เห็นชอบว่าให้มีการดำเนินการไร่ละพันค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเช่นเดียวกันนะครับและต่อมาก็มีการประชุมคณะกรรมการนบขก็เห็นชอบ พอเห็นชอบเสร็จแล้วมันจ่ายเลยได้ไหมไม่ครับมันต้องเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการนี้ก่อน ก็นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็บอกว่าไอ้ไร่ละพันนี่ก็จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.เช่นเดียวกันตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบเอกสารตรวจสอบข้อมูลต่างๆโดยฝ่ายราชการที่เกี่ยวข้องเขาบอกอย่างนั้นนะครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บอกอย่างนั้นก็ พอตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะได้ดำเนินการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ต่อไปหากครม.อนุมัติจึงจะมีนะครับไร่ละพันนี่ ต่างกับไร่ละเจ็ดร้อยนะไร่ละเจ็ดร้อยนี่มีงบแล้ว งบได้รับการจัดสรรเป็นงบปกติงบ ตั้งไว้เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้ว ส่วนไร่ละพันนี่ต้องเข้าครม.สถานเดียวถ้าเข้าครม.ครม.อนุมัติจึงมีแต่ถ้าเข้าครม.แล้วครม.ไม่อนุมัติก็ไม่มีนะครับ เพราะนั้นไร่ละพันนี่จึง อยู่ในระหว่างดำเนินการและจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.อาจจะเสนอพร้อมๆกันกับโครงการประกันรายได้ข้าวนี่แหละครับซึ่งทั้งโครงการประกันรายได้ข้าวก็ดี และไร่ละพันก็ดีอยู่ในระหว่างดำเนินการของฝ่ายราชการที่เกี่ยวข้อง โดย เป็นของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เจ้ากระทรวงก็คือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เสร็จแล้วหน่วยงานที่ทำ เอกสารทำเรื่อง เพื่อที่จะ ส่งเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนี่เป็น กรมการค้าภายในนะฮะ กรมการค้าภายในทำอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งประกันรายได้ข้าวพร้อม มาตรการคู่ขนานที่ทำควบคู่ไปกับโครงการประกันรายได้ข้าวอีกสามโครงการนะอันนี้กรมการค้าภายในทำ ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่สองหมื่นบาทหรือเรียกว่าค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยก็กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ทำจะได้ไม่ได้ก็เสนอเข้าที่ประชุมคอรอมอก่อนคอรอมออนุมัติได้ถ้าคอรมอไม่อนุมัติก็ไม่ได้ ขณะนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พูดล่าสุดก็คือฝ่ายราชการที่เกี่ยวข้องเขากำลัง ตรวจสอบข้อมูลเอกสารต่างๆอยู่และกำลังดำเนินการไปตามระเบียบขั้นตอนคาดว่าจะเข้าที่ประชุมคอรมอไวๆนี้นะครับ ก็รอฟังต่อไปว่าจะเข้าเมื่อไหร่เพราะนั้นตามหน้าจอที่พิมพ์ไว้นี่ เอาลดต้นทุนชาวนายังไงจะได้ทั้งสองอย่างไหมไร่ละพันกับไร่ละเจ็ดร้อยตอนนี้ตอบไม่ได้ต้องรอฟังไร่ละพันก่อน ไร่ละเจ็ดร้อยเนี่ยมันมีแน่นอน เพราะงบถูก จัดสรรไว้กรมการข้าวแล้วส่วนจะจ่ายยังไง รอฟังกรมการข้าวอันนี้มีแล้วหนึ่งอย่าง จะได้สองอย่างก็ต่อเมื่อไร่ละพันถูกคณะรัฐมนตรีอนุมัติอีกก็จะได้ทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นต้องรอฟังข่าวและรอเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ อันนี้คือการพูดความจริง การพูดความจริงนี่มันฟังยากนะมันรำคาญนะครับไม่เหมือนมันไม่ไม่เหมือนกับพูดมั่ว ถ้าพูดมั่วพูดไปเลยว่าไร่ละพันกับไร่ละเจ็ดร้อยเฮ้ได้สองเด้งแบบนั้นเนี่ยมันพูดมั่ว มันฟังง่ายแต่พูดมั่วไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่า แต่พูดความจริงมันสาธยายยาวแบบนี้เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องส่วนได้ไม่ได้วันข้างหน้าจะเกิดขึ้นในอนาคตครับรอฟัง ผลการประชุมมติคณะรัฐมนตรีถ้าคณะรัฐมนตรีบอกว่าได้ไร่ละพันพี่น้องได้สองอย่างแน่นอน นะครับ ก็ ถ้าวิเคราะห์เจาะลึกไปแล้ว ต้องได้ ถ้าวิเคราะห์เจาะลึกต้องได้เพราะตอนนี้ใกล้จะหมดวาระรัฐบาล ครบสี่ปีพอใกล้จะหมดวาระรัฐบาลครบสี่ปีสิ่งใดที่จะทำให้พี่น้องประชาชนประทับใจและได้คะแนนกลับ มาในตอนเลือกตั้งนั้น เขาทำทุกรูปแบบนั่นแหละครับเพราะนั้นไร่ละพันเชื่อขนมกินไว้ก่อนว่า ได้ครับไอ้ที่พูดยาวๆเมื่อกี้พูดตามหลักการ แต่ถ้าพูดแบบใส่ความคิดเห็นเข้าไปว่าเป็น เป็นยังไงน่าจะได้ไหม มันจะเหลือหรือ ไม่ต้องได้หรอครับเอาละครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาครับรอฟังผลประชุมคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไร่ละพันจะมาหรือไม่ติดตามกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้พูดคุยกับพี่น้องชาวนาไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขและอีกไม่นานมารอฟังข่าวดีว่า มีโอกาสที่จะได้ทั้งไร่ละพันและไร่ละเจ็ดร้อย มีครับมีโอกาส ลาไปก่อนครับโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเศร้าเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช้ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่า เพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน